ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เออมาพบกับเออหมอนีน่าแม่นๆนะคะ คือว่าเออตอนนี้ก็จะมีเออกิจกรรมดีๆนะคะสำหรับ เออร่วมโครงการนะคะสำหรับเออโครงการ ทำดีเพื่อพ่อนะคะ ก็ทางทีมงานพรพิฆเนศเก้าเก้าเก้านะคะ ก็ขอเชิญนะคะสำหรับเออเป็นโครงการสำหรับเออการบริจาคเลือดนะคะ ให้กับเออมูลนิธินะคะ สภากาชาดไทยนะคะ ก็ตอนนี้ทางทีมงานนะคะ ก็กำลังแจก เอ่อเป็นโบรชัวร์นะคะ ให้กับเอ่อ นิสิตนักศึกษาตามมหาลัยวิทยาลัยต่างๆนะคะ เพื่อ เอ่อเชิญชวนนะคะ น้องๆเอ่อบริจาคนะคะ เกล็ดเลือดให้กับ เอ่อโครงการของเอ่อสภากาชาดไทยนะคะ ก็ขอเชิญชวนเอ่อประชาชน คนไทยทุกท่านนะคะ ร่วมเอ่อบริจาคนะคะเอ่อคนละไม้คนละมือนะคะ ให้กับเอ่อ โครงการของเอ่อสภากาชาดไทยนะคะ เป็นบริจาคเกล็ดเลือดนะคะ ซึ่งตอนนี้เอ่อทาง เอ่อโรงพยาบาลนะคะ ค่อนข้างที่จะ เอ่อค่อนข้างที่จะขาดเกล็ดเลือดเป็นจำนวนมากนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านมา ตอนนี้ทางทีมงานพรพิฆเนศเก้าเก้านะคะ ก็ แจกใบปลิวนะคะ ไปทั่วเอ่อ เอ่อจังหวัดนะคะ เพื่อหาคนที่มีเกล็ดเลือดนะคะ เพราะว่าการหาเลือดเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะคะ เพราะว่าเมื่อได้เลือดมาเนี่ยนะคะ ก็ก็ต้องไปทำการตรวจด้วยว่าเลือดของคนเนี้ยนะคะ ปลอดภัยไหมปราศจากเอ่อเอ่อโรคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ได้เลือดมานะคะ ก็ไม่ได้ว่านำเลือดตรงนั้นไปใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่า เขาจะต้องเอาเกล็ดเลือดนะคะ เอาไปทำเกล็ดเลือดอีกเพื่อให้คนไข้นะคะ เพราะว่าซึ่ง ตัวของตัวของอาจารย์นะคะ ก็ประสบนะคะ ประสบ เอ่อกับ ความสูญเสียในในครอบครัวนะคะ คือเพราะว่าตัวอาจารย์เองเคยไปเฝ้าไข้คุณแม่แล้วก็คุณยายแล้วก็พี่สาวนะคะ ที่โรงพยาบาลนะคะ ซึ่งนะคะตอนนั้นก็เกิดวิกฤตในครอบครัวก็คือว่า เอ่อ ต้องการใช้เลือดด่วนนะคะ แต่ว่าทางโรงพยาบาลเขาก็บอกว่า เลือดมีจำนวนจำกัดนะคะ ก็ต้องเลือกให้กับ เอ่อเด็กก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงก็เลยก็เลยแบบมีความตั้งใจ จะทำโครงการดีๆก็คือชวนเอ่อประชาชนชาวไทยนะคะ เป็นโครงการทำดีเพื่อพ่อนะคะ บริจาคเลือดให้กับมูลนิธิสภากาชาดไทยนะคะเอ่อไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะคะ ก็ให้ท่านนะคะร่วมร่วมใจกันทำความดีถวายในหลวงพ่อหลวงของเรานะคะเอ่อให้ไปเอ่อบริจาคเลือดได้ที่เอ่อสภากาชาดมูลนิธิสภากาชาดไทยนะคะ ทั่วประเทศไทยนะคะ ไปบริจาคได้เลยนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านทำความดีถวายในหลวงเรา เป็นโครงการที่นะไม่ต้องเสียเงินนะคะ เป็นโครงการที่ได้ช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะที่ที่เขาขาดเลือดจริงๆนะคะเพราะว่าอาจารย์ก็ตอนนี้อาจารย์ก็ได้แจกใบปลิวไปแล้วนะคะ ให้กับเออน้องนิสิตนักศึกษานะคะของมหาลัยด้วย แล้วก็เอ่อพี่ๆทหารอะไรเงี้ยก็ร่วมร่วมกันบริจาคเลือดนะคะ ให้กับ โครงการดีๆนะคะ ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ทำความดีเพื่อในหลวงนะคะ ก็คิดว่า อยากจะหา คนบริจาคทั้งประเทศไทยนะคะ ขอร่วมเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันนะคะช่วยกันบริจาคเลือดนะคะให้กับโครงการของมูลนิธิสภากาชาดไทยด้วยนะคะ ก็จึงจึงเรียนมาเพื่อทราบนะคะ ก็ใน จะทำความดีนะคะ โดย ให้ประชาชนนะคะทำความดี เพื่อพ่อนะคะ หนึ่งน้ำใจนะคะหนึ่งล้านดวงใจหกสิบล้านคนนะคะทั่วประเทศไทย นะคะ ก็เป็นการทำความดีโดยโดยที่ไม่ได้หวังเอ่อไม่ได้เสียเงินเสียทองนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านนะคะเอ่อช่วยกันนะคะ การบริจาคเลือดเนี่ยเอ่อเป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าเราได้ช่วยเหลือเอ่อผู้ที่เขาเอ่อประสบชะตากรรมที่ เอ่อ คล้ายๆว่าเออ จะไปจะอยู่ก็ยังไม่รู้นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะโคม่าอยู่นะคะ จะตายหรือจะรอดเนี่ยนะคะเป็นวิกฤต ของผู้ป่วยนะคะ ที่หนัก เพราะว่าอาจารย์เคยประสบนะคะ เอ่อกับการสูญเสียมาแล้วนะคะ สูญเสียเอ่อคุณย่าเอ่อคุณยายสูญเสียคุณแม่ แล้วก็สูญเสียพี่สาวนะคะ ในครอบครัวนะคะ ก็สูญเสียไปหลายคนแล้วนะคะ ก็ก็เลยได้ได้ได้เห็นนี้แล้วก็ได้คุยกับทางคุณหมอด้วยนะคะว่าตอนนี้ก็ขาดเลือดเป็นจำนวนมากนะคะ ก็ขอเชิญนะคะ ผู้ที่มีจิตใจเป็น บุญเป็นกุศลนะคะ ร่วมกันบริจาคเลือดให้กับมูลนิธิสภากาชาดไทยนะคะทำดีเพื่อพ่อทำดีเพื่อในหลวงและสังคมและประเทศชาติของเราด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ